Our first fighter from the blue corner, twenty-seven years of age,
มันระทึก ใจกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือด วันนี้
one hundred sixty-eight centimeters tall,
คู่ต่อ ไปชกกันพิกัด หกสิบเอ็ดจุดห้ากิโลกรัม
with fifty-five fights and thirty-five wins with five draws. Please give it up for Ly Phea from Cambodia.
นักสู้จอมขมังเวทจากกัมพูชาครับหลี่เพีย
ลีเพียจากประเทศกัมพูชาครับ
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีครับชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟท์
ในทีมของทุ่งทองมวยไทยยิม
คู่ชกของเขามุมแดงครับจากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ไฟท์ชนะ สี่สิบแปด ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับธนญชัยสมหวังไก่ย่าง from Thailand World famous Muay Thai fighter from Buriram province. Give it up for ธนญชัย
อ่ะ สายเดือดอยู่แล้วนะครับเจ้าหงครับธนนชัยสมหวังไก่ย่าง จากบุรีรัมย์ ลูกศิษย์ของเสี่ยออสสมหวังไก่ย่างครับนู่นครับแถวแถวประทุมธานีครับ ยี่สิบหกปีครับเมื่อวันคู่ต่อกรยี่สิบเจ็ดแม่น้ำหนักส่วนสูง เท่ากันเดะเลยครับ ธนาชัยจำนงครับ อ่าครับสายล้วนๆประเภทไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ชุดเดียวกับครูตู่แสงเทียนน้อย ชุดสนามมวยบ้านกลางครับเจ้าหงเจ้าเปรมเจ้าบัวแล้วก็เจ้าโมเสสครับ สี่คนนี่แม่ซุปตาทั้งนั้นเลยครับ
วันนี้เจอกับมวยสไตล์เดียวกันนะครับหลี่เพี้ยครับประเภทมวยเดินหน้าอย่างเดียวเหมือนกัน ฉายาแรมโบ้เลือดเดือดเลยครับ ธนนชัย ไม่ต้องสาธยายสรรพคุณกันมากครับ ต่อยสนุกแบบนี้เลยครับโอ้โหสายผ่านตลอดครับโอ้ยเจอศอกของหลี่เพี้ยศอกมาศอกคืนครับ โอ้โหไม่ต้องจูนเครื่องกันมากเลยครับคู่นี้
หากเจ้าหงได้นี่เฮกันลั่นเลยครับทีมเชียร์ของกัมพูชา
ไม่แปลกครับ เอฟ ซี นี่ตามมาเชียร์เจ้าหงกันเยอะนะครับธนนชัย ต่อยแบบนี้เลยครับต่อยได้สนุกต่อยได้ลุ้นต่อยเอาใจกองเชียร์
ไม่อาจจะเป็นห้ายกสามยกก็บู๊แหลกแบบนี้แหละครับ ปัจจุบันก็ไปเป็นครูมวยอยู่เมืองจีนแล้วนะครับ ธนัญชัยสมหวังออสมหวังก็โดนขวา นู่นครับหวานใจด้านล่างครับเสื้อสีน้ำตาลนั่นแหละครับ เมียสั่งลุยครับ <laughs> คำไว้คำไว้
ต่างคนต่างคำครับพรรษาพอๆกันเลยครับ วันนี้ มวยต่อยสนุกแล้วครับตั้งแต่ยกแรก หนึ่งสองครับ สกัดการเดินของหลี่เพียแข้งซ้ายมาโอ้ต่อยแต่ละทีเตะแต่ละทีนี่เสียงเฮมาตลอดครับ อ้าวหาเป้าเจอไหมครับหลี่เพีย อ้าวมาแล้วครับแข้งขวา จิ้มลำตัวโอ้โห แหมมาหนึ่งคืนไปสามครับ
อืมคู่นี้ ไม่มีใครยอมใครกันนะครับ รูปร่างโครงสร้างอายุอานามนี่แหม่ส่องกระจกเข้าหากันเลยครับ แต่ว่ามันคนละทางนั้นเองครับคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาครับ
โอ้โหดูครับแกร่งจริงๆครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับหลี่เพีย ป้ายหน้าป้ายหน้า แอบพลิกครับ โอ้สองนาทีครึ่งนี้ต้องบอกว่าออกอาวุธกันเต็มคาราเบลเลยครับ จิ้มซ้ายโอ้โหถึงกับหัวทิ่มครับ แม่แต่ว่าเรื่องของประเภทความทรหดอดทนนี้ต้องยกให้นะครับนักมวยจากกัมพูชาครับ ไม่ค่อยแตกไม่ค่อยโดนนับไม่ค่อยโดนน็อกครับ
มาเดินเข้าหานี่หัวพุ่งชนกันเลยครับ ซ้ายติดกาติดบังเอาครับหวดซ้ายอย่างเดียวแล้วครับจิ้มลำตัวซ้ายอีกแล้ว แม่หลีเพี้ยโดนไปหลายเพี้ยครับต้องสวนบ้างครับ
โอ้โหผ่านยกแรกไปแบบสุดมันจริงๆครับคู่นี้ ชมภาพช้าครับยกแรก นี่เลยครับมาแบบซ้ายผ่านตลอดครับธนนชัย โอ้โหลูกนี้เจอศอกครับ เต็มเต็มหน้า แม่ก็ถือว่าอึดทรหดอดทนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โหโดนซ้ายนี่แค่เนื้อเต้นนะครับยังไม่มีอาการใดๆครับ ดูครับเกร็งลำตัวรับเลยครับหลีเพีย
<laughs> ปั่นหน้าปั่นปากครับ มัวแต่ง้างไม่ได้ครับหลีเพี้ยต้องคืนแล้วครับ ช้ากว่าไม่ได้ครับเดี๋ยวซ้ายมาอีกครับนี่ครับมาแล้วหมัดแข้งมาแล้ว โอ้โหแลกครับเอาครับ
โอ้โห โอ้โหยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าใครจะดีกว่ากันเลยครับ
เอาครับ พยายามจะงัดด้วยศอกครับหลีเพี้ย
อ่ะมาดูวงในครับ แต่พยายามจะหักศอกใส่นะครับหลีเพียครับเดินหน้าเข้าหา โอ้แรงเยอะครับหลีเพีย แข้งซ้ายก็ยังคงทำงานครับ ธนนชัยแข้งซ้ายหมัดซ้าย จังหวะเข้ามาใกล้ๆต้องระวังศอกของหลีเพียด้วยนะครับ โอ้โหดูยืนให้เตะเลย
โชว์ความแข็งแกร่งครับแม่พยายามจะเล่นศอกนะครับ ไม่มีกลัวครับศอกมาก็ศอกคืนครับธนนชัยอ้าวงัดหลีเพียงัดสวยครับช็อตนี้อ้าวครับ หักพวงมาลัยได้ครึ่งทางครับไม่ไปครับทางด้านของธนนชัยเดินจิ้มซ้าย
โอ้โหจิ้มซ้ายเต็มๆ
โอ้ยบวกแล้วบวกแล้ว
อ่ะเดินหน้าเข้าหาต่อครับวางแข้งซ้ายสวยจิ้มหมัดซ้าย
โอ้ยฟันด้วยซ้ายครับแม่ ถามว่าแตกหรือยังช้ำหรือยังช้ำนั้นช้ำแน่ครับ แต่ว่าแตกยังไม่เห็นครับอ้าวกวาด
แม่มันจริงๆครับคู่นี้ สุดๆแล้วครับ ขยับขยับหลอกมาไหมตบขวา ตบเข้าอยู่ในมุมก่อนครับ หมุนออกมาได้ครับหลีเพียโอ้โหสะบักสะบอม
นี่ครับนี่นะครับ สไตล์ของธนัญชัยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับต่อยมวยครับ ไม่แปลกครับ นี่สายศึกวันทรงชัยนะครับ จิ้มซ้ายอีกทีหนึ่ง พระบูครับ บูระเบิดทุก ช่องทางครับ ไม่มีจ้องครับซ้ายล้วนๆนะ
แม่ทำไมแข็งแกร่งอย่างหลีเพียนี่ยืนยากครับ เจออาวุธแต่ละอย่างของธนนชัยเข้าไป โอ้โหทิ้งหมัดขวาไม่โดน ดูครับตบซ้ายตบขวาครับธนนชัย
โอ้ยตั้งศอกเข้าไปครับ
โอ้โหวันนี้เหนื่อยจริงๆครับ ธนนชัย
โอ้ยหักศอกแม่เอาหัวรับเลยครับหลีเพียกล้าจริงๆครับเอา
โอ้โหศอกมาอีก โอ้โหไม่ทราบว่าเจ็บศอกหรือเปล่าครับธนนชัยวันนี้
โอ้โหไม่เป็นอะไรเลยครับใบหน้าของหลีเพีย
อยากจะไปกระซิบถามจริงๆครับว่าเคี้ยวว่านอะไรมาครับหรือว่ามีของดีอะไรครับ ไปดูภาพช้าครับ นี่ครับศอกครับโอ้โห
เต็มโหนกแก้มเลยนะครับ จิ้มลำตัวครับ แม่มีอาการเดียวครับอาการยิ้มครับ ยิ้มมาจากมุมปากลึกๆลูกนี้กวาดครับจิ้มซ้าย
ยืนให้เตะยืนให้ต่อยเลยนะครับหลีเพียมั่นใจในสภาพร่างกายครับเอาไปดูกันนะครับยกสาม โอ้โหมวยสนุกนี่เวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆพลิกโอ้ย ลูกพลิกลูกบิดนี้ไม่มีแต้มไม่มีคะแนนไม่มี อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกสุดท้ายแล้ว แม่ทั้งคู่นี้น่าจะคิดหัวใจเดียวกันเลยครับว่าต่อยยังไงให้ประทับใจให้แฟนๆมวยสนุกเลยครับ เดินลุยเข้าหากันแบบนี้
อ่ะเจอกับธนนชัยนี่มาแค่หนึ่งร้อยนี่ไม่พอนะครับนี่ครับดูครับเตะต่อยเตะต่อยเตะต่อย โอ้หลีเพียแกก็สู้ดีเหลือเกินครับดูครับ <laughs>
โอ้เตะตัดล่างครับ
หวานใจตะโกนมาหวดเยอะๆหวดเยอะๆโอ
แต่ธนนชัยก็คงจะบอกว่าพี่ก็ห้วดจนล้าเหมือนกันเลยครับ
แม่ พูดว่าใช้คำนี้ได้เลยครับเมียสั่งลุยครับ คู่ต่อสู้นี่ไม่ค่อยกลัวครับแต่ว่าข้างล่างสั่งมานี่ต้องทำครับ ไม่ครับเมียบอกหวดหวดหวดหมายถึงว่าหวดแข้งซ้ายครับ
แต่ก็ตั้งป้อมศาสตร์อยู่ตลอดนะครับธนนชัยครับแต่ว่าหลี่เพี้ยนี่แหละครับ รับและแกไม่สะเทือนเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าอึดถึกทนจริงๆครับ โดนต่อโดนครับนี่ครับ แม่ไม่มีรอยช้ำเลยครับใบหน้า
ปักศอกเข้าไปอีก แม่ดูเหมือนว่าจะช้าลงไปแล้วครับหลี่เพี้ยครับ มีแต่ลูกบิดนี่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ประตูครับโอ้โหต่อยซ้ายเข้าไปเต็มๆ
แม่โดนอยู่ข้างเดียวจริงๆครับหลีเพี้ย
ว่ายน้ำเข้ามาแล้วครับตอนนี้ เชื่อว่าเรี่ยวแรงก็อาจจะมีลดน้อยถอยลงแล้วครับหลี่เพี้ย โดนไปเยอะสะสมไปเยอะ ขวาคอมาพยายามจะไปลุ้นวงในครับแต่ว่าโอ้โห ระดับธนนชัยนะครับจะให้ตีง่ายๆนี่ไม่มีเลยครับ
เดินจนท้อเหมือนกันครับบางที
คนเตะก็เหนื่อยเลยครับคุณเชื้อชายครับ
โอ้โห โดนแต่ละดอกซ้ายแต่ละทีนะแม่ หน้าแข้งติดชายโครงทั้งนั้นเลยครับ
ต้องถอยแล้วครับหลี่เพี้ย
<laughs> โอ้โหพอเห็นธนชัยธนนชัยขยับนี่แกถอยบ้างครับ ไม่ไหวครับในใจนั้นแม่อยากจะให้สัญญาณระฆังตีแล้วครับดูแล้ว
ร่างกายไม่ใช่เหล็กไม่ใช่ไหลนะครับมันมีวันเสื่อมมันมีวันถอย
อืมอืม
อ่ะขึ้นอีกทีนะครับหลี่เพี้ยเข้าไปวงในจับมาตี
อ่าเข้าก็ไม่รู้จะทำไงครับเข้าไปกอดครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหน้ำลายเหนียวคอทั้งคู่ครับ
ประคองเข้ามุมเลยครับ ดูภาพช้า โอ้โห ทั้งเข่าทั้งศอกนะครับโดนไปเต็มๆนะครับแถมด้วยแข้งครับลูกนี้เตะกวาดเข้าไปพับใน ปักศอกเข้าไปอีกต่างหาก
โอ้โหดูซ้ายต่อยเข้าไปกดเต็มๆนะ
นี่ครับ
Ladies and gentlemen, in our main event this evening, please give it up for our winner from the red corner.
ครับไม่ สะเทือนเลยครับ
และเป็นเจ้าหงครับธนญชัยสมหวังไก่ย่างเอาชนะคะแนนหลีเพียนักมวยจากกัมพูชาไปได้แบบสุดเดือดจริงๆครับ